มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ให้งัวกินห้ำหน่อยหนึ่งจ้ะนี่ว่า เพราะว่าเพิ่นบ่ได้กินอาหารเลยเมื่อวานบ่ได้เกี่ยวหญ้าให้เลย เลยให้กินห้ำหน่อยหนึ่ง ซื้อห้ำมาไว้หลายมื้อแล้ว สิบกิโล ใส่เพิ่นกินเบิ่งแหน่เพราะเพิ่นมีแรงแหน่เพิ่นยังแต่ท้องอยู่ เพราะเพิ่นมีแรงแหน่อีเป๋นี่ เพราะเพิ่นมีแรงมีพลัง เพิ่นมีพลังกินหญ้าแหน่ออกลูกแหน่เฮาท้อง ท้องว่าแต่สิออกแต่หลายมื้อยังบ่ออกอะบ่เกินวันที่เจ็ดหน้านี่ล่ะจ้าเอ้ย เป็นต้นว่างัวท้องสิบเดือนเด้อค่ะเด้อ แต่แรกก็บ่รู้เนาะเขาว่าเก้ายายก็นับเก้าเดือนแหละเนาะ ก็ว่าสิออกตั้งแต่เดือนเจ็ดวันที่เจ็ดมกราที่ไหนได้บ่มีออก <laughs> เอ้ย เนี่ย อันนี้เพิ่นก็เบ้อเริ่มบวมแล้วจ้ะเริ่มบวมแล้ว ช่องคลอดเพิ่นเริ่มบวมแล้วจ้ะ อาจสิบ่โดนดอก สองสามมื้อนี่แหละจ้ะ แฮ่งแต่ว่าสิไปกรุงเทพอีกอยู่ค่ะแล้วจั่งใดน้อไผสิเบิ่งงัวให้น้อพี่น้องเอ้ย เอาทั้งพ่อใหญ่ลอยไปนำเมืองกรุงเทพเดี๋ยวนี้ สิไปกองสลากอีกแล้วจ้า เที่ยวกรุงเทพไปเด้อ เอฟ ซี เดี๋ยวสิถ่ายรูปไอ้บันไดเลื่อนมาให้เบิ่ง <laughs> ถ่ายรูปบันไดเลื่อนมาให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ บ่เคยไปกรุงเทพเนาะตื่นเต้นเลยค่ะเกือบสิขึ้นมันเลยแต่ใบบันไดเลื่อนบ่ได้ซ้ำติ เอ้ย มื้อนี้ก็เลยให้งัวเพิ่นกินห้ำก่อนจักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวสิเอาไปล่ามบ้านยาย อาจสิไปเล่นอยู่บ้านยายมื้อนี้ น้องสาวก็สิไป งานศพหมู่เพิ่น งานก็หลาย ไปทั่วทีปเลยค่ะ ชีวิตประจำวันเนาะไปหม้องนี้หม้องนั้นหมดมื้อหมดวัน วานก็ขายลอตเตอรี่มาแล้วก็สิได้มาเบิ่งงัวแล้วมื้อนี้เฝ้างัว อาจเพิ่นสิออกลูกโอ้ยจั่งแม่นจ่อยแรง ขนาดท้องอยู่นะเนี่ย ไคแหน่กว่าเก่าแล้วล่ะวะก็ยังอันนี้แล้วไปกินแลงกับหมู่ฝูงใหญ่ก็ เลยบ่มีอันหญ้าห่อเล็มมีแต่ญาติกันกิน อืมกินอีเป๋กินเอาลูกหลากินเอา เดี๋ยวแม่สิพาไปเล่นบ้านยาย กินหญ้าแห้งอยู่ทางพู้น จะพาไปกินอยู่บ้านยายนะจ๊ะเป๋เหล อะเป๋เป๋ ฟางก็บ่ค่อยกินนะเอาฟางมาให้ กินแหน่บ่กินแหน่เหี่ยสะเหี่ยสาย เดี๋ยวไปถมอันนั้น เดี๋ยวไปถมอัน ต้นข่าไว้ให้เพิ่นงาม สิไปกวาดไปถมข่าอยู่มื้อนี้ ข่าต้นแคมื้อนั้น ข่าเพิ่นงามพอได้กินหัวเพิ่นแหน่ ดินเหนียวนำเลยนี่ก้นยาก เป๋เอ้ยเป๋ หน้าแล้งก็สิเลี้ยงไว้นี่แหละตัวเดียวนี่แหละก็สิเลี้ยงไว้ตัวเดียวเพราะเพิ่นได้กินหญ้าให้อ้วนแหน่ อ้วนบ่ได้ดอก ให้อ้วนอ้วนก่อน เพื่ออนาคตมีราคงราคาเนาะค่ะเนาะจับจ่ายใช้สอยแหน่พอได้ ตังใช้ ก็เลี้ยงไว้อยากบ่หารฮอดสิขายดอกจ้าลิต้นมันคันได้เลี้ยงแล้วก็สงสาร บ่อยากหาขายดอก กินได้บ่ล่ะลูกเป๋กินได้บ่ หือเป๋เหล เป๋เหลกินได้ไหมลูกครับเบิ่งดูสิหมดยังให้ดูน้อยของนิดเดียวเอง เป๋ลุกขึ้นเอาให้เบิ่งแม่สิเทให้ลูกเอาเอาก่อน เอานี่นี่แม่สิเทเอาเอาเอา เออ เออเอาเอากินเอาแบบนี้เออ เทไปเลย เทเพิ่นกินในดินเลยเออ นี่แหละเอาเอา กินบ่หมดก็ไก่เฮาก็กินดอกไก่เฮาก็มี ไก่เฮาก็มีกินดอกอีหล่ะเอากินไปลูกกินไปเออ เออกินแบบนี้แหละ ไก่มีกินอยู่นะเอากินบ่หมดไก่ก็กิน เนี่ย กินไปลูกกินไป เมื่อแล้วมันสิพาไปบ้านยาย พาไปกินหญ้าแห้ง หรือไปสวนเจ้าของบ่ <coughs> กินหญ้าแล้วเดี๋ยวแก้เชือกเพิ่นก่อน แก้เชือกเพิ่นเตรียมตัวก่อน เออมันขึ้นเพิ่นมาบ่ย่างหมุนตัวนี่เสือก แก้เสือกก่อน เสือกก่อน แกะเสือกแกะเสือกเออ อืม อืม เอ๊ะ แกะเสือกกัน เออ เสือกกับพันปันเสือกอีหลีเด้ กินหมดแล้วบ่เออ ไป ไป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 มาเป้มา มาเป้มา มาลงมา จูงไอ้เป้ไปบ้านยายก่อนนี่ จูงไอ้เป้ไปบ้านยายก่อนมาลงมา มาเป้เลย สิพาไป กินหญ้า กินหญ้าบ้านยาย เนี่ย เอากินนี่เอากินก็กินเออ กินนี่ก็ได้กินหญ้าบ้านเจ้าของก็ได้ นั่นแหละ เออบ้านนี้เขียวอยู่พอได้เล็มอยู่ลูกลงไป ไปเล็มไป ไป เออกินนั่นละ นี่แม่สิไปเอาเฟืองมาใส่คาอยู่นี่ ให้มันคุ้มปลาคารดน้ำพร้อม ได้คาออกมากินคาเลาะบ้าน สิไปอันนี้ กินหญ้าอันนี้เล็มๆมาแน่อย่าย่างตินะ อ่ะ ย่างไปใส่เอาเอาเอาย่างไป ย่างไปย่างไป ย่างไป เออนมรู้สึกว่านมไข่แห้งละจ้า นมโตแล้วมันจะพร้อมจะมีน้ำนมให้ลูกกิน แล้วนี่ไปลูกไป ไปย่างย่างย่างไปบ้านยายเลย เดินไปเลยครับ ย่านออกลูกเอาไว้ใกล้ๆเดี๋ยวสิได้มาเบิ่งเป็นหมู่ยายก็ต้องเอาใกล้ๆไว้ เป๋เลย เออไปลูกไป ไปไปไป เป๋เป๋ เป๋จะไปหากินหญ้าเด้อพี่น้อง เป๋เลยจะไปหากินหญ้าสวนยาย สวนยายมณี ไปลูกไป เอาประตูยังไม่เปิดเลยเหรอเนี่ย หืม มาเปิดประตูให้ก่อน เปิดประตูบ้านยายก่อนนะ ประตูก็หนักหนัก ประตูก็หนักมากเลย ไป ไปไป มาทางนี้ทางนี้ทางนี้เขาจะว่าเรามาลูกมาทางนี้ทางนี้มาทางนี้ ทางนี้มาทางนี้ไปเปมา มา โอ้ มันติดเดี๋ยว เชือกติดประตูอีกแล้วไป เอาไป นี่ ไป ภาพใดหมอลำยังคง มีคำว่าโอ้ น้อง <coughs> ลูกสาวอีแม่อีพ่อ ยี่ห้ออีสาน ของชีมา โอ้ยลาไว้มื้อนี้ก่อนเด้อ ก็สิบ่ได้ไปกิน นั่นบักม่วงเพิ่น กินหญ้าขาวแต่เช้าก่อนเด้อโอ้ยบักม่วงตัวนี้ บักอย่างดอกหลายมื้อนี้ <coughs> ว่างหั้นว่าแต่สิบ่มีดอกเพิ่นพวมดอกว้าย ดอกแดงใจวายอยู่จ้ะ ดอกมะม่วงแดงใจวายอยู่จ้า เอางัวมาเลี้ยงใกล้ๆบักม่วงนี่แหละ เออ <coughs> กินหญ้า กินหญ้าขาว เดี๋ยวเอาเลื่อนเสื่องเสือกออกไปอีกก่อน ยี่ห้ออีสาน เออสั่นแหละลูกกินไป กินไปกินไป <coughs> นั่นแหละ เล็มเล็ม เล็มเล็มกินไปเด้อลูกหลาน นี่ล่ะจ้ามื้อนี้ ตื่นมาแต่เช้าก็ได้งัวนี่ล่ะจ้ะนี่นี่ ได้งัวได้งัวออกมากินหญ้าเล็มหญ้า ขาวดอกขาวบ้านยาย โอ้เขาเหลวมาดันดินแล้วตัวนี้ <coughs> อืม เปิดที่โทบักม่วงช่อบักม่วงป๊าดที่โทบักม่วงอิหยังเพิ่นน้อ บักม่วงอิหยังเนาะโชคอนันต์เพิ่นว่า ป๊าดที่โทสิติดบ่น้อสมางามแท้เนาะ อุ้ย งามสุดยอดเลยงามสุดยอดเลย งามสุดยอดมากเลย อืมไปกินยาบ่มื้อนี้นางสาวเป๋ นางสาวเป๋ของคุณแม่ นางสาวเป๋กินหญ้าอย่างดีไหมเนี่ย ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ย่ามาภูผานี่เด้อจ้า เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อค่ะ สวัสดีจ้า